การแข่งขัน Asia Cross Country Rally นะครับ เป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างยาวนานครับ ตอนนี้ก็รถก็อยู่ในความพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยการดูแล maintenance แล้วก็ปรับปรุง modify โดยทีมช่างของเราครับ ปีนี้เป้าหมายเราก็คือตั้งใจจะแข่งรถในทุกๆวันให้ออกมารถสมบูรณ์แบบครับด้วยทักษะการแข่งขันของออฟโรดนะครับ เราก็จะได้เอามาใช้กับการแข่งขันประเภท cross country แน่นอนครับ กับเส้นทางสุราษฎร์เนี่ย คิดว่ายังไงทางออฟโรดก็คือจุดแข็งของเราครับ ของทีมเราด้วย
ที่เราได้เข้าร่วมการแข่งขัน Asia Cross Country สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ทางทีมได้ส่งเข้าทำการแข่งขันทั้งหมด สาม คันนะครับ ผมมีความมั่นใจมากเลยปีนี้คือผมได้แข่งในนามทีมอีซูซุสุพรรณมาปีนี้ปีที่ สาม แล้ว ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นต่างๆ เราเก็บมาเป็นบทเรียน แล้วผมก็ได้แก้ไขหลาย ๆ อย่างไปแล้ว ปีนี้ผมมีความมั่นใจ เราน่าจะชนะได้นะครับ ปีนี้ผมมั่นใจครับ
ทุกคนก็อยากตั้งเป้าหมายให้สูงสุดนะครับของการแข่งขันนะครับ ก็คืออยากได้ที่หนึ่งกัน แต่ทีนี้ อุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่างดวงทั้งของแต่ละปีมันไม่เหมือนกันนะครับ เราก็อยากจะ ผลออกมาให้ได้ดีที่สุดนะครับ ใจก็อยากได้ที่หนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องรอดูผลงานอีกทีนะครับ ด้วยประสบการณ์แข่งออฟโรดมาด้วย แล้วก็ใจเย็นนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปครับ
ผมเป็นผู้นำทางปีนี้ คือเป้าหมายเราไม่ได้มีไว้พุ่งชน เป้าหมายเราต้องทำให้สำเร็จ ผมมีเลขตัวเดียวครับที่หนึ่งเท่านั้น
ครับผมธงชัยคินเกตนะครับ หรือว่าเบิร์ตสุพรรณนะครับ
ครับผมต่ายครับบรรพตอภรประหารผู้นำทางครับผม
ก็เราสองคนสังกัดทีม Isuzu Suphan Explorer Liqui Moly Team นะครับ ก็ตามเดิมครับ ปีนี้เราแข่งในรุ่นของ ที สอง Production ครับผม เป้าหมายในปีนี้เป็นปีที่มีคู่แข่งค่อนข้างน่ากลัวอยู่ครับผม ก็เป้าหมายก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ รักษาแชมป์ให้ได้ครับในรุ่น ที สอง
เราก็จะอาศัยประสบการณ์ที่ผ่านมาใน สอง ปีที่ผ่านมา พยายามแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น ด้วยความรอบคอบ กว่าเดิมครับผมอีซูซุสุพรรณปีนี้ลุย
อีซูซุสุพรรณปีนี้ลุย
ลุย
ครับเราเต็มที่แล้วขอสู้ทุกทีม
เซิร์งไปข้างหน้าครับ เราต้องไปให้ได้ครับอีซูซุสุพรรณครับ
ยังไงก็อย่าลืมเชียร์ทีม Isuzu Suphan นะครับ
Yeah. Naive. Goon Tracks. A Soul Chef production. Got me like, don't wanna write this down, I wanna say it while it's like this now. So let me grab the mic.